สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ กับห้างทองหวังอยากมีค่ะ วันนี้นำสร้อยคอน้ำหนัก 2 บาทนะคะ 12 ลายขายดีของทางร้านมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดลายทองใหม่ๆจากทางร้านนะคะ เปิดประเดิมกันลายแรกกันเลยนะคะ ลายนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าลายโซ่ขัดเงานะคะ เส้นนี้เป็นงานโป่งนะคะ ลูกค้า เส้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายนี้มีครบไซส์นะคะ ลูกค้าอยากได้ไซส์สั้นไซส์ยาวทางร้านก็มีนะจ๊ะ ลายต่อมาค่ะ ลายนี้เรียกว่าลายป๊อปคอร์นขั้นตุ้มนะคะ ตุ้มจะมีทั้งหมด 5 ตุ้มนะคะ ลูกค้า เส้นนี้เป็นลายน่ารักน่ารักสำหรับสาวๆเลยนะคะ ลายนี้เส้นนี้นะคะเป็นงานโปร่งนะคะ มีครบไซส์นะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ ลายนี้นะคะ เรียกว่าลายป๊อปคอร์นขั้นป้องนะคะ ลูกค้า สวยเหมือนกันนะคะ สวยเมื่อกี้ก็จะเป็นงานป๊อปคอร์นขั้นตุ้มนะคะ เส้นนี้จะเป็นขั้นป้องนะคะ ตรงป้องนะคะ ก็จะเป็นตัดลายนะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆเลย เป็นงานโป่งนะคะ ลายต่อมาค่ะ ลูกค้าลายนี้นะคะ จะเป็นงานเบนซ์นะคะ คั่นด้วยตุ้มนะคะ ตรงตุ้มนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัดลายนะคะพ่นทรายสวยงามมากๆเลย เวลาใส่นะคะ โดนไฟกระทบนี่แบบบอกเลยว่าเด่นมากๆนะคะ เส้นนี้งานโปร่งนะคะ สวยๆเลยจ้า ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ต้องการเพิ่มพลังอำนาจนะคะ ทางด้านการทำงานการเงินนะคะ หรือว่าการค้าขายนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีแห่งพลังอำนาจบารมีนะคะ ใครที่สวมใส่แล้วนะคะ จะมีความน่าเกรงขามนะคะ มีอำนาจบารมีนะคะ ทางด้านการเงินการค้าขายการงานนะคะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยคอลายเบนซ์นะคะ คั่นด้วยตุ้มค่ะ ตรงตุ้มก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกพิกุลนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นตุ้มฉลุลายลงยาสีขาวด้วยประดับกับสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกพิกุลนะคะ ดอกไม้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากๆนะคะสำหรับสร้อยคอที่ใช้สำหรับเพิ่มพลังทางด้านอำนาจบารมีนะคะ เส้นนี้เลยจ้ะน้ำหนัก 2 บาทค่ะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ เอาใจสาวๆที่ชอบงานฉลุลายนะคะสร้อยคอลายนี้นะคะ ก็คือลายเบนซ์เนาะตรงฉลุลายนะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้ลูกค้าลองดูนะคะ ให้ดู ชัดๆนะคะ เห็นไหมคะจะเป็นดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลย ค่ะ ลายต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้ก็ลายคล้ายๆกับเส้นเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเหมือนกับเส้นเมื่อกี้ แต่ว่าความแตกต่างก็คือเส้นนี้นะคะ ก็จะมีดอกพิกุลนะคะคั่นด้วยจ้ะสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนเนาะนี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะลูกค้า นี่เลยสวยงามมากนะคะ ใครที่ชอบงานสวยๆแบบนี้จัดเลยค่ะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ ลายนี้เอาใจสาวๆนะคะ ที่ชอบงานโปร่งใส่ 2 บาทเหมือนใส่ 5 บาทอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ ลายนี้นะคะเรียกว่าลายทาโร่ค่ะแฟชั่นนะคะ ใส่สวยแน่นอนเลยนะคะ ลูกค้าเส้นใหญ่ๆอวบๆเต็มคอเลยค่ะลูกค้า ลายนี้นะคะความยาวมีครบไซส์นะคะ ไซส์สั้นไซส์ยาวไซส์เล็กไซส์ใหญ่ทางร้านก็มีนะคะ มีครบไซส์เลยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้นะคะ แคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะไลน์แอดจะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะคะ มุมด้านซ้ายมือค่ะลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะ เรียกว่าลายรวงข้าวขั้นตุ้มนะคะ ตรงตุ้มนะคะ ลูกค้าก็จะมี3ตุ้มแบบนี้นะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ตรงตุ้มนะคะก็จะเป็นพ่นทรายนะคะ จึกเพชรนิดหน่อยนะคะ จะขั้นด้วยลายมีนานะคะ ลูกค้าตัวสร้อยนะคะ ก็จะเป็นลายรวงข้าวแบบนี้นะคะ เวลาโดนแสงไฟกระทบนะคะ ก็จะแบบวิบวับระยิบระยับมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบงานโป่งก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ เป็นงานลงยาสีชมพูน่ารักหวานแหววมากๆเลยนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นงานเบนซ์ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้ลงยาสีขาวนะคะ ประดับด้วยเนาะแล้วตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลงยาสีชมพู เป็นงานไทยๆสวยมากนะคะ ใครที่ชอบงานลงยาสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ใส่กับจี้พาสวยๆก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าสวยปังทุกงานแน่นอนจ้า ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ เรียกว่าสร้อยคอลายบิดนะคะ เป็นเส้นเลสบิดแบบนี้นะคะแบนๆแบบนี้จ้ะใส่สวยนะคะ แล้วก็เส้นนี้เป็นงานโป่งนะคะ คุณผู้ชายชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใส่แล้วดูหล่อดูเท่ดูแบบอบอุ่นน่าค้นหามากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครชอบนะคะ สามารถแคปภาพทักไลน์ได้เลยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้ลายสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะ ลายนี้นะคะ เรียกว่าลายบิดค่ะ นี่ค่ะ เป็นงานบิดแบบนี้นะคะ คือสวยมากเป็นบิดขัดเงานะคะ ลูกค้าสำหรับสาวๆนะคะ ก็สามารถใส่ลายนี้ได้นะคะ คุณผู้ชายก็ใส่ได้คุณผู้หญิงก็ใส่สวยนะคะ เป็นลายที่ฮอตฮิตปัวปังมากนะคะ ตอนนี้ใครอยากได้ลายไหนสนใจลายไหน หรือสอบถามราคาชิ้นไหนสามารถแคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ และอาจจะขึ้นโชว์ที่มุมด้านซ้ายมือของหน้าจอลูกค้านะคะ หรือใครที่ต้องการเปิดออมทองนะคะ ก็สามารถเปิดออมทองกับทางร้านได้นะคะ อยากทราบรายละเอียดการออมทองนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ